และนี่ก็คือตัวจบสำหรับการออกแบบช่องลมที่ทั้งสวยงามโมเดิร์นมีเสน่ห์และที่สำคัญนะครับเปิดปิดเพื่อบังคับทิศทางลม หรือ บังสายตาในยามที่เราไม่ต้องการให้คนภายนอกมองเห็นข้างในได้นะครับมาพร้อมกับ สอง สไตล์เลยนะครับทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับเฟรมซ้ายเฟรมขวาเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าอันนี้มากับขนาดความสูงที่ ร้อยสองเซนติเมตรนะครับกับจำนวนระแนงที่ เก้า เส้นความกว้าง ห้าสิบเซนติเมตรนะครับส่วนตัวเล็กตรงกลางเนี่ยครับความกว้างที่ สี่สิบเก้าจุดห้าครับความสูงที่ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับเป็นไม้สักไทยสามมิติจากบริษัท Tawanmetal ครับจับคู่กันเหล็ก นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งหนามิลห้าเป็นเหล็ก จี ไอ ทำสีดำนะครับปลอดสนิมแน่นอนนะครับเปิดปิดลื่นสวยงาม และนี่คือตัวจบของช่องลมสำหรับลูกค้าที่ต้องการช่องลมที่ดูโมเดิร์นมีสไตล์เปิดปิดได้บังสายตาได้เลือกลายไม้เลือกสีเลือก กรอบเฟรมเลือกสีเฟรมได้หรือลูกค้าอยากสลับลายไม้ เรามีลูกลูกค้า ที่เคยสลับลายไม้ไปแล้วมากถึง สาม ลายในเฟรมเดียวกันนะครับเกิดเกิดความแปลกใหม่สวยงามแล้วแต่ความต้องการของลูกค้าเลยนะครับเรามีลายไม้ให้ลูกค้าได้เลือกมากถึง หก ลายและสีเมทัลลิกให้ลูกค้าได้เลือกมากถึง สาม สีเลยนะครับลูกค้าอยากได้ หก ลาย สาม สีในเฟรมเดียวกันเราก็ทำให้ลูกค้าได้นะครับก็ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อบริษัท Tawanmetal ได้เลยนะครับที่ไลน์ Official ที่แอด Tawanmetal หรือโทรตรงหาบริษัท Tawanmetal ตอนนี้ได้เลยนะครับที่ ศูนย์ สอง สี่ ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง และที่สำคัญระแนงของเรามีขายที่ไทยวัสดุด้วยครับขอบคุณครับ